ในยามที่ชีวิตล้มเหลวตกทุกข์ได้ยากอากนึกอะไรไม่ออกก็ขอให้นึกถึงคุณงามความดีที่ตนเองนั้นเคยสังสมมาเทพเทวดาเขาจะไม่ยอมทิ้งคนดีอย่างแน่นอนขอให้พากันทาไปเถอะคุณงามความดีจะน่าใดฝ่ายไหนก็ตามจะเป็นการทำบุญทำทานช่วยเหลือคนทุกตกทุกข์ได้ยาก หรือแม้แต่การปฏิบัติธรรมกรรมฐานสิ่งที่พูดมานี้ก็อยู่ในฝ่ายดีมีหลักคือทานศีลภาวนาสามอย่างนี้อากันตั้งใจทำไปเถอะนี่แหละคือกรอบคุ้มครองคนดีทานก็มีานิสงอย่างหนึ่งศีลก็มีานิสง์เพิ่มพูนขึ้นภาวนาก็มีานิสง์เพิ่มพูนขึ้นไปอีกนี่แหละ คือทางแห่งคนดีที่เราควรที่จะเอาใจใส่ไม่ใช่เป็นคนดีมีหน้ามีตาในสังคมอย่างนั้นมันยังไม่ดีทั่วดีจริงมันต้องดีที่ตัวดีที่ใจของเราเองนี่แหละและการทำความดีในหลักของทานศีลภาวนาไม่ต้องกลุ่มว่าใครจะเห็นหรือไม่เห็นทําไปเถอะทาด้วยใจคนไม่เห็น แต่เทวดาเขาเห็น